ยินดีต้อนรับคณะกรรมการติดตาม ตรวจสอบประเมินผล และนิเทศการศึกษาตามภาระงาน ของสถานศึกษา 5 ด้าน 1. ด้านการขับเคลื่อนระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา สถานศึกษาได้กำหนดมาตรฐานการศึกษา วิเคราะห์ความสัมพันธ์ของมาตรฐานการศึกษาครอบคลุมคุณภาพผู้เรียน คุณภาพการบริหารและการจัดการ และคุณภาพการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เสนอคณะกรรมการสถานศึกษาให้ความเห็นชอบ จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยแต่งตั้งคณะทำงาน รวบรวมและวิเคราะห์ข้อมูลสารสนเทศเกี่ยวกับสภาพภายในและภายนอกของสถานศึกษา SWOT Analysis การดำเนินการตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แต่งตั้งคณะทำงานจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีของสถานศึกษา วิเคราะห์และจัดทำรายละเอียดโครงการ กิจกรรม ติดตามประเมินผลการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติราชการประจำปี ประเมินผลและตรวจสอบคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา การประเมินผลและตรวจสอบคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา จัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการประเมินคุณภาพภายในตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา ปรับปรุงพัฒนาเครื่องมือการประเมินผลและตรวจสอบคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา ดำเนินการประเมินผลและตรวจสอบคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา จัดทำรายงานผลการประเมินผลและตรวจสอบคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา การติดตามผลการดำเนินการ แต่งตั้งคณะกรรมการติดตามผลการดำเนินงาน พัฒนาการจัดการศึกษา มีการวางแผนการติดตามผลการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ ประชุมสรุปผลการติดตามผลการดำเนินงาน เพื่อปรับปรุงพัฒนางานอย่างต่อเนื่อง การจัดทำรายงานผลการประเมินตนเองของสถานศึกษา แต่งตั้งคณะทำงานเพื่อจัดทำรายงานผลการประเมินตนเองของสถานศึกษา กำหนดรูปแบบการรายงานผลการประเมินตนเองของสถานศึกษา SAR ออกเป็น 2 ส่วนคือ ส่วนที่ 1 บทสรุปสำหรับผู้บริหาร ส่วนที่ 2 ข้อมูลการประเมินตนเอง นำเสนอรายงานให้คณะกรรมการสถานศึกษาพิจารณาให้ความเห็นชอบ และเผยแพร่ผลการประเมินตนเองต่อผู้เกี่ยวข้อง การดำเนินงานประกันในชั้นเรียน วิเคราะห์มาตรฐานและตัวชี้วัดตามหลักสูตร ครูผู้สอนมีแผนการจัดการเรียนรู้ ครูจัดการเรียนรู้ตามแผนการจัดการเรียนรู้ ผู้บริหารติดตาม ตรวจสอบและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ สรุปและจัดทำรายงานผลการจัดการเรียนรู้ 2. ด้านวิชาการ การบริหารจัดการหลักสูตรสถานศึกษาสอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลาง มีแผนการพัฒนาปรับปรุงหลักสูตร แต่งตั้งคณะกรรมการพัฒนาหลักสูตร หลักสูตรได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษา และมีการสื่อสารให้บุคลากรรับทราบ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ จัดการเรียนการสอนเป็นไปตามหลักสูตรสถานศึกษาทุกกลุ่มสาระ สอดคล้องกับตัวชี้วัดและมาตรฐาน เน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วม พัฒนาผู้เรียนตามความต้องการความถนัดและความสนใจของผู้เรียน จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนเพื่อให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษา การใช้สื่อและเทคโนโลยี พัฒนาเทคโนโลยีให้ทันสมัยและเพียงพอกับความต้องการ ส่งเสริมและขับเคลื่อนให้ครูผู้สอนจัดการเรียนรู้ผ่านแพลตฟอร์มการจัดการเรียนรู้เทคโนโลยีดิจิทัล และส่งเสริมการใช้งานระบบคลังสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล OBEC Content Center ตามบริบทของสถานศึกษานิเทศกำกับติดตาม และประเมินผลการใช้สื่อเทคโนโลยีในการปฏิบัติงาน การส่งเสริมนิสัยรักการอ่านอย่างเป็นรูปธรรม มีห้องสมุด มุมหนังสือ มุมส่งเสริมการอ่าน หรือพื้นที่แสวงหาความรู้ตามอัธยาศัยสำหรับนักเรียน มีกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน หรือกิจกรรมส่งเสริมการศึกษาหาความรู้ด้วยตนเองสำหรับผู้เรียน การวัดและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ กำหนดโครงสร้างและรูปแบบการวัดและประเมินผลที่สอดคล้องกับมาตรฐานและตัวชี้วัด มีวิธีการวัดและประเมินผลที่หลากหลายตามสภาพจริง มีการนำผลการวัดและประเมินผลมาพัฒนาปรับปรุงกิจกรรมการเรียนการสอน จัดทำเอกสารหลักฐานทางการศึกษาปพ.เป็นไปตามระเบียบว่าด้วยการวัดและประเมินผลของสถานศึกษา การขับเคลื่อนกระบวนการวิจัยเพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ผู้บริหารและครูมีการสร้างนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้เพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาในชั้นเรียน รายงานผลการใช้นวัตกรรมเพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ มีการแลกเปลี่ยนสะท้อนผลการใช้นวัตกรรมเพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ การขับเคลื่อนกระบวนการนิเทศภายใน จัดทำแผนและแต่งตั้งคณะกรรมการนิเทศภายในโรงเรียน พัฒนาสื่อและเครื่องมือนิเทศที่สอดคล้องกับสภาพปัญหาและความต้องการ ปฏิบัติการนิเทศภายในตามแผนการนิเทศที่กำหนดและมีการรายงานผลการนิเทศ สรุปรายงานการนิเทศภายในอย่างเป็นระบบและนำผลไปใช้ปรับปรุงพัฒนางาน การขับเคลื่อนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน จัดกิจกรรมแนะแนว เพื่อส่งเสริมพัฒนาให้ผู้เรียนมีทักษะด้านตัวเองและสังคม ด้านการศึกษาและด้านอาชีพส่งเสริมความรู้ ความสามารถ ความถนัดและความสนใจของผู้เรียน จัดกิจกรรมลูกเสือ เนตรนารี ยุวกาชาดอย่างเป็นรูปธรรม จัดกิจกรรมส่งเสริมการแสดงออกถึงความสามารถด้านดนตรี ศิลปะ กีฬา หรืออื่น ๆ ผ่านกิจกรรมชุมนุม ชมรม จุดเน้น มีกิจกรรม 1 โรงเรียน 1 กิจกรรมเด่น 1 ทักษะอาชีพ 1 นวัตกรรมครู 1 โครงงานนักเรียน การจัดการเรียนรู้แบบเรียนรวม ส่งเสริมพัฒนาครูให้มีองค์ความรู้ในการคัดกรอง เด็กพิเศษเรียนรวม มีการวิเคราะห์นักเรียนเป็นรายบุคคล และคัดกรองนักเรียนตามความสามารถ จัดทำแผนการสอนรายบุคคล IIP มีการวัดและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ และสรุปผลการจัดการเรียนรู้อย่างเป็นระบบนิเทศกำกับติดตามผลการดำเนินการ 3. ด้านการบริหารงานบุคคล ผู้บริหารสถานศึกษา มีความมุ่งมั่นศรัทธา ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในการปฏิบัติงาน บริหารจัดการบริหารแบบมีส่วนร่วมกระจายอำนาจ และยึดหลักธรรมาภิบาล มีทักษะในการใช้สื่อเทคโนโลยี สารสนเทศในการบริหารจัดการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง มีภาวะผู้นำในการบริหารงาน ครูผู้สอนประพฤติตนเป็นแบบอย่างในการทำความดี และมีเป้าหมายที่ชัดเจนในการทำงาน มีความเป็นกัลยาณมิตรต่อเพื่อนร่วมงานผู้ปกครองนักเรียนและชุมชน มีความรัก ความเอาใจใส่ ความเมตตาต่อศิษย์ พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง มีทักษะในการใช้สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศในการจัดการเรียนการสอน 4. ด้านงบประมาณ การบริหารงานโดยใช้โรงเรียนเป็นฐานและการมีส่วนร่วม กำหนดวิสัยทัศน์ เป้าหมาย แนวทางการพัฒนาโรงเรียนให้สอดคล้องกับนโยบายจุดเน้น และบริบทของโรงเรียน กำหนดผู้รับผิดชอบตามภารกิจตามความเหมาะสมนิเทศ กำกับติดตาม จัดทำแผนงบประมาณและแผนปฏิบัติการใช้จ่ายเงิน เสนอแผนงบประมาณขอความเห็นชอบต่อคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการบริหารจัดการวิเคราะห์บริบท ความต้องการจำเป็นในการใช้สื่อเทคโนโลยีผลิต จัดหาและพัฒนาเทคโนโลยีให้ทันสมัยและเพียงพอกับความต้องการ ส่งเสริมสนับสนุน และพัฒนาให้บุคลากรในโรงเรียนมีความรู้ความสามารถ และใช้สื่อเทคโนโลยีในการปฏิบัติงานได้อย่างเหมาะสมนิเทศ กำกับติดตาม และประเมินผลการใช้สื่อเทคโนโลยีในการปฏิบัติงาน การบริหารจัดการโดยใช้หลักธรรมาภิบาล บริหารจัดการให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับโดยการถือปฏิบัติร่วมกัน สร้างค่านิยมที่ดีงามในองค์กร เช่น ความซื่อสัตย์ เสียสละ ขยัน อดทน มีระเบียบวินัยความสามัคคี บริหารงานยึดหลักความโปร่งใส มีคุณภาพและตรวจสอบได้ บริหารงานโดยยึดหลักความรับผิดชอบความประหยัดและความคุ้มค่า บริหารงานโดยการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย การสร้างความตระหนักในการป้องกันการทุจริต มีแผนปฏิบัติการป้องกันการทุจริตประจำปี เสริมสร้างคุณธรรม มีการนำหลักสูตรต้านทุจริตไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ เข้ารับการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษา ITA ออนไลน์ 5. ด้านบริหารงานทั่วไป การบริหารจัดการงานระบบข้อมูลสารสนเทศและเทคโนโลยีทางการศึกษา วางแผน กำหนดนโยบาย และแนวทางการนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการศึกษามาใช้ในการบริหาร จัดระบบฐานข้อมูลสถานศึกษาเพื่อใช้ในการบริหารจัดการภายในสถานศึกษาให้สอดคล้องกับระบบฐานข้อมูลของเขตพื้นที่การศึกษา อบรมพัฒนาบุคลากรให้มีทักษะในการใช้เทคโนโลยีการศึกษา ด้านอาคารสถานที่สิ่งแวดล้อมและบรรยากาศในห้องเรียน มีการกำหนดแนวทาง วางแผนการบริหารจัดการอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อมของโรงเรียน มีการจัดบรรยากาศในห้องเรียนให้เป็นแหล่งเรียนรู้ที่เป็นปัจจุบัน ปรับปรุงพัฒนาอาคารสถานที่ แหล่งเรียนรู้ จัดบรรยากาศในห้องเรียนอย่างสม่ำเสมอ มีการบริหารจัดการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างครอบคลุม มีแผนงานโครงการกิจกรรมการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด โครงการด้านการดูแลส่งเสริมสุขภาพอนามัยนักเรียน มีการนิเทศกำกับติดตามและประเมินผลงานอย่างเป็นระบบ การส่งเสริมพัฒนาด้านคุณธรรม จริยธรรม และประชาธิปไตยในโรงเรียน มีแผนงานโครงการกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม และประชาธิปไตยในโรงเรียน มีการดำเนินการตามแผนงานโครงการกิจกรรมอย่างเป็นระบบ มีการดำเนินการด้วยการมีส่วนร่วมอย่างหลากหลายนิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินผลการดำเนินงาน นักเรียนมามีพฤติกรรมด้านประชาธิปไตยในโรงเรียนที่ดี ส่งเสริมสนับสนุนการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างโรงเรียนกับชุมชนและภาคีเครือข่ายทางการศึกษา ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องร่วมวางแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน รวมถึงการประเมินและนำผลการประเมินไปใช้ปรับปรุงพัฒนางานสร้างความสัมพันธ์ระหว่างโรงเรียนกับชุมชนและภาคีเครือข่ายทางการศึกษา ผู้บริหารคณะครูและนักเรียน โรงเรียนบ้านห้วยโป่ง ขอบคุณคณะกรรมการติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล และนิเทศการศึกษาตามภาระงานของสถานศึกษาทุกท่าน